เผยแล้ว สาวสวยคนใหม่ ร่วมพระราชพิธีฉัตรมงคล ใครที่ดูข่าวในพระราชสำนักเมื่อเร็วๆนี้ ในพระราชพิธีฉัตรมงคลเมื่อวันที่ สี่ พฤษภาคม ก็คงจะเห็นว่ากล้องนะคะได้จับภาพสาวสวยคนหนึ่ง ซึ่งแม้จะมีหน้ากากอนามัยปิด แต่ก็ไม่วายความสวยทะลุแมส ในคลิปนี้ค่ะช่องวังหลวงมีคำตอบให้นะคะว่าสาวสวยคนนี้คือใครกัน แวดวงการเมืองได้รับชมภาพคู่ทุกช่องทางทั้งออนไลน์ออฟไลน์ สาวคนใหม่ในชุดไทยสีเหลือง เธอชื่อสุภานันท์นิราสิทธิ์ค่ะ หรือว่าน้องจ๋า ถ่ายคู่กับนายอนุทิน
ช่องวังหลวง
ชาญวีรกูลนะคะ ในงานถวายพระพรชัยมงคลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในพระราชพิธีวันฉัตรมงคล ซึ่งอนุทินพาออกงานที่ตึกสันติไมตรีทำเนียบรัฐบาล ร่วมกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี และนางนาราพรจันทร์โอชา พร้อมเหล่าคณะรัฐมนตรีกับภริยา รวมทั้งพารับเสด็จในหลวงพระราชินีด้วยในพระบรมมหาราชวังค่ะ สำหรับโปรไฟล์ของว่าที่ภรรยาอย่างเป็นทางการของนายอนุทิน ได้เคยเปิดตัวกับสื่อมวลชนในพรรคภูมิใจไทย และเป็นที่รู้จักของข้าราชการกระทรวงสาธารณสุขมาก่อนหน้านี้ราวหนึ่งปีแล้วนะคะ คุณจ๋าภรรยาคนที่สาม เป็นภาพพิมพ์นิยมของนายอนุทิน ทั้งบุคลิกหน้าตาคมเข้ม และชื่อเล่นที่เหมือนกับภรรยาคนที่สอง นางศศิธรจันทรสมบูรณ์ ซึ่งชื่อเล่นว่าจ๋าเหมือนกันค่ะ และเมื่อวันที่ สี่ พฤษภาคมที่ผ่านมา ไม่ใช่ครั้งแรก ที่คุณจ๋าได้ออกงานอย่างเป็นทางการ และได้พบกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี ทั้งคู่นะคะดูใจกันมากว่า สอง ปี มีการเปิดบ้านย่านบางนา เพื่อต้อนรับพร้อมสมาชิกในครอบครัว ลูกชายสองคน คุ้นหน้าคุ้นเคยกันมาระยะหนึ่งแล้วจ๋าสุภานันท์นิราสิทธิ์
ช่องวังหลวง
ภรรยาคนที่สาม เป็นรักครั้งใหม่ที่นายอนุทิน เปรยว่าจะแต่งงานครั้งที่สาม ปัจจุบันเธออายุ สามสิบหก ปี เป็น เจ้าของกิจการ จ่าจ้าคอฟฟี่ ซึ่งเป็นจุดเช็คอินของนายอนุทิน บ่อยยิ่งกว่าบ่อย ร้านกาแฟจ่าจ้าคอฟฟี่นะคะ อยู่บนถนนเพชรเกษม ตำบลบางริ้น อำเภอเมือง เขตเทศบาลจังหวัดระนอง จ่าจ้าคอฟฟี่นั้นมีการโพสต์รูปภาพการเดินทางไปเช็คอินของนายอนุทิน และนายศักดิ์สยามชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม เลขาธิการพรรคภูมิใจไทย และใบหน้าสวยหวานของเจ้าของร้านค่ะ จ๋าสุภานันท์นิราสิทธิ์ เรียนจบปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ซึ่งมีดีกรีความสวยการันตี ด้วยภาพดรัมเมเยอร์ งานฟุตบอลประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์ค่ะ ก่อนหน้านี้เมื่อ ยี่สิบสาม ปีก่อน นายอนุทินสมรสครั้งแรกกับสนองนุช วัฒรางกูล มีบุตรสองคนคือนายภักดิ์และเสรณีชาญวีรกูล และจดทะเบียนหย่าในปี สองพันห้าร้อย ห้าสิบหก
ช่องวังหลวง
จากนั้นไม่นานนายอนุทินเปิดตัวภรรยาคนที่สอง พร้อมข่าวการจดทะเบียนสมรสอีกครั้ง กับศศิธรจันทรสมบูรณ์ หรือจ๋า ซึ่งชื่อเล่นว่าจ๋านั้นก็เหมือนกับสาวคนล่าสุด ซึ่งเพื่อนของนายอนุทินกล่าวกันกระหึ่มว่าเป็นคนรักเก่าในตำนาน ตั้งแต่เรียนหนังสือที่โรงเรียนเตรียมอุดม และฝ่ายหญิงไปศึกษาต่อในต่างประเทศ และแต่งงานกับนักธุรกิจมีบุตรสามคน เมื่อศศิธรจดทะเบียนสมรสกับนายอนุทินแล้ว ก็รั้งตำแหน่งรองกรรมการผู้จัดการแรนโช ชาญวี รีสอร์ทแอนด์คันทรีคลับปากช่อง นครราชสีมา ที่นายอนุทินใช้เวลาขับเครื่องบินและตีกอล์ฟที่นั่นราว ห้า ปี หลังใช้ชีวิตรักเก่าครั้งใหม่กับศศิธร ก็มีข่าวการหย่าที่คึกโครมสังคมไฮโซอีกรอบเมื่อต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
ช่องวังหลวง
จนปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นายอนุทินประกาศหย่าอย่างเป็นทางการ ด้วยการระบุสถานะในการแจ้งบัญชีทรัพย์สินกับสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ปปช ในบันทึกข้อตกลงท้ายทะเบียนการหย่าที่จัดทำขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ระหว่างนายอนุทินชาญวีรกูลกับนางศศิธร ชาญวีรกูลได้ระบุสาระสำคัญว่าทั้งสองไม่ประสงค์ที่จะอยู่กินกันฉันสามีภริยาอีกต่อไป จึงได้ตกลงหย่าขาดจากกันด้วยความยินยอมของทั้งสองฝ่าย และทั้งสองฝ่ายได้ยอมรับกันว่าได้แสดงรายการทรัพย์สินหนี้สินที่มีอยู่ ไม่ว่าจะเป็นชื่อของฝ่ายใด หรือก่อนขึ้นโดยฝ่ายใดหมดสิ้นแล้ว ทั้งสองฝ่ายจึงตกลงทำบันทึกข้อตกลงท้ายทะเบียนหย่า แบ่งปันทรัพย์ ความรับผิดในหนี้สินโดยระหว่างอยู่กินกันฉันสามีภริยา คู่สัญญาทั้งสองฝ่ายไม่มีบุตรร่วมกัน ที่จะต้องใช้อำนาจปกครองแต่อย่างใด ทั้งสองฝ่ายจึงตกลงกันดังนี้ ทรัพย์สินที่นางศศิธรภรรยาคนที่สองของนายอนุทิน แจ้งต่อกรรมการปปช.มีดังนี้ค่ะ หนึ่ง บัตรเครดิตสามใบ สอง นายอนุทินตกลงให้เงิน แก่นางศศิธรเป็นเงิน ห้าสิบ ล้านบาท สาม จ่ายเงินจำนวน สามแสน บาท โอนเข้าบัญชีของนางศศิธรทุกเดือน ภายในวันที่ ห้า ของทุกเดือนตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นต้นไป และให้สิ้นสุดลงเมื่อคู่สัญญาฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งถึงแก่กรรม หรือคู่สัญญาฝ่ายที่สอง สมรสใหม่ หรือมีคู่ครองใหม่โดยพฤติกรรม สี่ ชำระเงินค่าเบี้ยประกันสุขภาพรายปีของนางศศิธร โดยให้สิ้นสุดลงเมื่อคู่สัญญาฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งถึงแก่กรรม หรือคู่สัญญาฝ่ายที่สองสมรสใหม่ หรือมีคู่ครองใหม่โดยพฤติกรรม
ช่องวังหลวง
ห้า เงินจำนวน ห้า ล้านบาท เพื่อช่วยปรับปรุงตกแต่งบ้านประชาชื่น หก ให้ห้องชุดบ้านไข่มุกคอนโดมิเนียม เนื้อที่ สองร้อยสี่สิบสอง ตารางเมตร สำหรับรักครั้งใหม่นี้ถึงแม้ว่าอนุทินจะยังไม่เล่ารายละเอียด แต่ก็สะท้อนว่าน้องจ๋าได้ครอบครองหัวใจของอนุทินแบบอยู่หมัด หลังจากที่รู้จักกันมากว่า สอง ปี จากการที่อนุทินเดินทางไปร้านกาแฟจ๋า คอฟฟี่ ที่ระนอง บ่อยๆ จนในที่สุดคบหาดูใจกันมา และได้เวลาเปิดตัวอย่างเป็นทางการสำหรับน้องจ๋าเปิดร้านกาแฟชื่อจ๋าจ้าคอฟฟี่อยู่ที่จังหวัดระนองมานานกว่า สิบ ปี ส่วนใหญ่ในร้านจะขายทั้งเครื่องดื่ม อาหารทั่วไป ด้านข้อมูลส่วนตัวนั้นยังไม่ได้มีการเปิดเผย วาสนานานุ่วมผู้สื่อข่าวสายทหารชื่อดัง ได้เผยภาพความหวานของอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขวัย ห้าสิบห้า ปี ที่ได้เปิดตัวรักครั้งใหม่ โดยการพามาร่วมพิธีถวายพระพรชัยมงคลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในวันฉัตรมงคล สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งก่อนหน้านี้ นายอนุทินก็ยังเคยพาคุณจ๋าไปออกงานต่างๆร่วมกัน เช่นงานแต่งงาน และพามารู้จักกับนักข่าวในทำเนียบรัฐบาล รวมทั้งพาไปทำกิจกรรมกับลูกชายและลูกสาว จนเกิดความสนิทสนมคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี ซึ่งคาดว่าอาจจะมีข่าวดีเร็วๆนี้